วันนี้พวกเรารถเสียอยู่กลางทะเลทราย และรอบๆตัวก็มีแต่ของพังเต็มไปหมด การเดินทางครั้งนี้พวกเราจะต้องประกอบรถจากเศษขยะรอบๆตัว และพาตัวเองออกจากที่นี่ให้ได้ ทริปนี้มีอันตรายมากมายรอเราอยู่ มาลุ้นกันสิว่าพวกเราจะรอดไหม ทุกคนนี่มันก็วันที่3แล้วฉันพยายามขอความช่วยเหลือจากในวิทยุแต่ไม่มีใครตอบฉันเลย
สัญญาณไม่มีหรือเปล่า
ก็ช่วยไม่ได้อ่ะนายขับรถชนส้วมเองอ่ะ
แบบนี้พวกเราอดตายแน่ๆเลยแหมจะไม่ให้ฉันชนได้ไงเราก่อนหน้านี้ฉันขมิบตั้งนานพอฉันจะตดฉันก็อายพวกนายดิฉันก็เลยขับรถชนโครมแล้วก็แปดเห็นไหมยังไม่มีใครรู้เลยว่าฉันตด
โอ้ ฉันรู้กลิ่นออก
รู้แล้วเนี่ยรู้แล้วโอ้โหรู้แล้วเนี่ย
<laughs> แล้วนั่นนายกำลังทำอะไรอยู่จ้าพี่ไม
ป้ระตูมันพังอ่ะฉันจะคลี่แล้วมันปิดไม่ได้อ่ะ
โอ้โหถ้ามันพังแบบนี้ก็ขี้ไปเลยก็ได้มั้ง
นึกว่าพิสูจน์ไอ้นี่พิสูจน์หลักฐาน
โอเค ฉันปิดอย่างนี้แล้วกัน
แล้วยังไงต่อดีอะรถพวกเราก็พยายามซ่อมมาตั้งหลายวันแล้วมันซ่อมไม่ได้อะทำไงดี
ว่าแต่นายขับยังไงให้มันกระจายขนาดเนี้ยมันเป็นคนละชิ้นคนละทาง
ไม่เหลือไปชิ้นเป็นอันเลย
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะนายดูบ้านนี้ก่อนบ้านหลังนี้ทำมาจากอิฐนะจ๊ะไม่ได้ทำมาจากไม้จ้ะมันก็ต้องมีพังทลายกันบ้าง
โอ้
ฉันว่านะรถคันนี้คงใช้ต่อไปไม่ได้แล้วแหละ
อืม
เราต้องหารถคันอื่นน่ะเพื่อเอามาใช้ต่อ
โอ้แล้วแถวนี้มีรถไหมนี่
มีหน้าบ้านนี่
ฮะ ใช่
อุ้ย
หน้าบ้านมีซากรถอยู่
เหรอ
ดูใหม่อยู่นะ
อุ้ย
เฮ้ย
มี
ดูใหม่
มันใหม่จัง
เครื่อง
กว่ารถเราตั้งเยอะ
เลยอ่ะ
มีเครื่องยนต์อะไรด้วย
โอ้
ใหม่
รถสีชมพูหวานแหวว
เฮ้ยแล้วมันมีเศษสิ่งของต่างๆกระจายอยู่เต็มบ้านเลยแต่ประตูมันดูเก่าอ่ะ
เดี๋ยวนะ แบตเตอรี่ก็มีด้วยฉันคิดว่านะเจ้าของบ้านคนเก่าเนี่ยน่าจะทิ้งรถไว้ที่นี่เพราะว่าเขาไปซื้อรถไฟฟ้าอย่างแน่นอนเลยอะ
อ๋ออะ
โอ้เทสลาอย่างเงี้ยเหรอ
รถ
เปล่ารถไฟฟ้าแบบรถไฟฟ้า
แล้วมันเติมไฟฟ้ายังไง
<laughs> ที่ไปสุขุมวิทอะ
รถไฟฟ้าสีส้มส้มเหรออ๋อรถไฟฟ้า BTS อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่รถไฟฟ้าคันใหญ่ไงมันใหญ่กว่าแหมรถแบบนี้คันเล็กจะตาย
นี่เพื่อนมันเฮ้ยไอ้ฝาน้ำมันมันเป็นสนิมนะ เปิดได้เปล่า
อ๋อเป็นสนิมเหรอ
เฮ้ยเปิดได้
แล้วจะกลัวอะไรล่ะอาจุ๊บแจงโคโยตี้เก่า ขัดสิจ๊ะนี่
ฮะ ฉันขัดเอง
ฉันเอามาให้แล้ว
ขอเพลงหน่อย
ตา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 ติวตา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 เอ๊ะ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 
ตุ้งตุ้งตุ้ง นี่นั่น เพลงโคโยตี้กับสามช่าวะเนี่ยไม่เข้าใจ
นี่เราไม่เคยได้ยินเพลงนี้
มันไปไหนงานวัดเหรอวะ
ฉันก็ไม่เหมือนกัน เอาตอนนั้นตอนนี้ฉันก็นึกเพลงไม่ออกเหมือนกันอ่ะถ้าเธออยากเต้นเธอก็ร้องเองเลยละกัน
โอ้
จะบอกอะไรให้นะ
ว่าไงจ๊ะ
อะไร
มันจะมีคนทำให้เปลืองน้ำ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ตืดตืดตืดเมื่อกี้ไอ้คนนั้นน่ะมันจะหิวน้ำกว่าคนอื่น ไอ้ที่ร้องตืดตืดตืดเมื่อกี้แล้วมันจะทำให้เปลือง
เอาล่ะ ฉันเอา
เดี๋ยวก่อนฉันก็ไม่ได้เปลืองน้ำขนาดนั้น นี่ อะนั่นลูกใครอ่ะพี่ไม้
เฮ้ย
เขาเรียกว่าแม่ย่านางรถ
นั่นไม่ใช่แม่นางละ
แม่นางบ้าอะไรเด็กอ้วน
เด็กเด็กย่านาง
เด็กอ้วนทำตาเซ็กซี่ ฉันบอกเลยนะว่ารถวันนี้คว่ำแน่
เฮ้ย
ดูจากสายตาของเขาที่ขยี้ใจมาก
เขาจะปกป้องรถเรา
โอ้โหโอเคครับผม
เออ
เพื่อนเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วเราเก็บถังไว้ดีกว่าเผื่อแบบข้างหน้ามีปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ย
เออก็ได้นะ
เออ
เอาได้นะได้นะ
ก็ดีก็ดีก็ดีงั้นฉันเอาประตูส้วมไปด้วยได้ไหมเผื่อข้างหน้ามีส้วม
เออ
แล้วมันอาจจะไม่มีประตูปิด
ไม่มีประตูเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มา
เฮ้ย
ฉันเอาประตูมาให้อะ
นี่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  ฉันเจอ นี่น่าจะเป็นกระโปรงรถปะ ใช่ไหม
ผมก็ใช่เหรอ
กระโปรงหรือกระโปรงหน้าหรือกระโปรงหลัง
ใช่ใช่
ฉันน่าจะเป็นกระโปรงหลังมั้ง
แต่กระโปรงหลัง น่าจะกระโปรงหลังครับ แต่ว่าติดได้ไหมเนี่ยติดไอ้รูปเด็กเนี่ยอ่ะ อ่ะเอาติดก่อน
ได้อยู่นี่ไงโอ้
เฮ้ยได้อยู่
ขนมปังฉันจะพับออกมาอยู่แล้วอะ
โอเค
เอาเด็กน้อยติดเด็กน้อยติด
เฮ้ย ฉันว่านะเราต้องตกลงเรื่องของอาหารการกินกันก่อนเพราะในทะเลทรายนี้เนี่ยมันไม่มีทั้งข้าวไม่มีทั้งอาหารไม่มีทั้งน้ำสะอาดการที่เราจะอยู่ในนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องกินข้าวกินน้ำซึ่งอาหารที่เรามีเพียงแค่ชิ้นเดียวพวกนายเห็นไหม นี่
โอ้โหขนมปังชิ้นเดียว
นี่มีแค่ชิ้นเดียวเราจะแบ่งกันกินคนละหนึ่งคำนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอกินเสร็จปุ๊บให้ทุกคนอมไว้ในปากหนึ่งวัน
อุบาทฟันผุพอดี
โอ้โห บูมันจะบูดด้วยว่ะเพื่อน
เอางี้ เดี๋ยวฉันทำให้ดูทำแบบนี้นะ งับ
อ่ะอุ้ย
อ้าว
กินขนมปังไปแล้วไอ้ตัวนี้มัน
หมดเลยหมด
แล้วอมไหนอมอ่ะไหนอม
กินขนมปังไปแล้ว
นายกินคนเดียวเลยอ่ะ
นี่มุก นี่มุกแอ
ไปดีกว่า
บกินดิ
ตลกตลกกินเหรอ
เออ
เออตลกกินนะ
มาทุกคนขึ้นรถ
แล้วพี่โม ขึ้นรถดีๆหน่อยครับนี่คุณเอากระชากไอ้นี่ออกมาเลยนะคะผม
กดผิด
อ่ะผมดันรถให้แล้วอ่ะ
พร้อมนะทุกคน
พร้อมฮะ
เดี๋ยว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 
3 2 1
เดี๋ยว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 
เพื่อนยังไม่ได้ขึ้นรถเลยคนหนึ่งแป๊บนึง
เฮ้ยได้ โอ้โหเศษซากขยะที่พวกเราทำมา
เรานี่มันแบบ ช่างเครื่องจริงๆ
สามารถขับเป็นรถได้ครับผม
ไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดิน
วู้ฮู
ประสบการณ์การต่อ้เลโก้
ไปหาความช่วยเหลือดีกว่า
นี่พวกนายอยากลองเผชิญหน้ากับหินดูไหมครับ
แป๊บนะแล้วไม้ไปไหนอ่ะ
ไม่อ่ะ
อยู่ข้างบนหลังคาอยู่
พี่ไม้
ข้างบน
หลังคา
อ๋อฉันเห็นแล้ว
หลังคาเหรอ
เฮ้ย
เหมือนชื่อเขาอยู่ฉันได้กลิ่นเท้าของเขานะอยู่ข้างบนอ่ะ
ตอน
อ่าใช่
นายลงนายระวังนะลงดีๆนะเดี๋ยวรถพลิกนะ
เดี๋ยวฉันรอให้มันแบบจอดสนิทก่อนแล้วกัน
เออมันจอดสนิทก่อนแล้วค่อยลงนะ
อืม จอดโดดลงด้านข้างเลยนะ
ถ้าลงไม่ดีฉันบอกเลยนายนี่ซี่โครงแตกแน่นอนอ่ะ
โอ้
ลองมองสองข้างทางดีๆนะทุกคนว่ามันมีแบบบ้านคนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เราต้องการ
ไม่เห็นอะไรเลย
อะไรข้างหน้าเป็นแท่นๆนะ
ความช่วยเหลืออย่างมากเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
เฮ้ยเฮ้ยบ้าน
อะไรอ่ะใหญ่มาก
โอ้มันเริ่มเทิมเลยอันนี้ใหญ่มากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ใหญ่จริงไม่จริงนัง
ครับฮัลโหล
สวัสดีครับเหมือนโบสถ์ปะนี่
อุ้ยนี่มันบูด
ใช่โบสถ์ปะ
บูดบูด
นายจอยดีนายจอยดีนายจอยดี
เดี๋ยวนะฉันอึ๊บ
จอดยังจอดยัง
เรียบร้อยแล้วจอดแล้วจอดแล้ว
โอเค
มีคนอยู่ไหมคะ
โอ
สวัสดี
ขอความช่วยเหลือ
เคฉัน
ครับ
หน่อยค่ะ
พี่มดนายดูฉันดิประตูมันติดมือฉันมา
ไม่แล้วนายไม่คลิกซ้าย <laughs> นายกด
อุ้ยข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนมันวิ่งใส่ฉัน
F ทำไม
เฮ้
เออ
ยไอ้พวกนี้มันโจรป่าหรือไงแกเป็นโจรภูเขาหรือไงพวกเรา
โอ้ย
ล่อไปล่อไป
ไม่ใช่โจรครับพวกเราแค่มาขอความช่วยเหลือเฉยๆครับแล้วดู
ข้างในมีน้ำมันเต็มเลยน้ำมันเต็มเลย
เฮ้ยทุกคนล้อรถแล้วเบี้ยว <laughs> ล้อรถแล้วเบี้ยว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยตอนนี้แหละขโมยของทั้งหมดที่มีนั่นมันจูบพี่ไหมแล้ว โอ้
เฮ้ยเพื่อน เรามีที่สละชีพ
เฮ้ยเอา
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
พี่กิตจัดการเลย
อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวฉันลากไปเดี๋ยวฉันลากไป
ต้นไม้อยู่ไหน
อย่าปล่อยให้มันลอยนวลพี่ไมค์นายต้องรวมร่างกับพี่กิต
ต้นไม้อยู่ไหน
ตะกิดจุดยังจุดยัง
มาแล้วมาแล้วเอาเลย
มา
วาฮาลา
พี่กิต
วาฮาลาบัวบัววักโอ้โห
มันตายไหม
ตายพี่จะตาย
ไปสู่วาฮาลาแล้ว
รู้สึกว่ามันจะคอพับไปแล้ว
เราจะจดนับจำพวกนาย
พี่ไมค์ก็ตาย
ไปสู่วาฮาลา
เฮ้ยในบ้านมีของอะไรบ้างโอ้โหแจกันน้ำสะอาด
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
แยมสตรอเบอรี่
มีขวานเฮ้ย
เฮ้ยเอาไปด้วย
เอาไปเอาไปเอาไปป้อง
ฉันเจออะไรไม่รู้
เฮ้ยทุกคนฉันไม่คิดว่ามันเป็นแยมสตรอเบอรี่นะมันเหมือนพริกอะ
กันตัว
พริกหม่าล่า
พริกหม่าล่าเลย
อืม
ที่หมาล่านะ
เฮ้ยในมือผมมันคืออะไรอ่ะ
ไอ้ water
ไหน
ไหนอะ
นี่
เฮ้ยไม้ขีดไฟเหรอ
หรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยขนมโอ้
มันคือขนม snack
แซ่บๆเลย
เฮ้ย
bar
ว่าแต่นายอยาก
เฮ้ย เฮ้ยดันได้จริงดันได้จริง
นายฉันอยากรู้
เฮ้ยรถมันสั่นนะพี่กิต
ว่า
มันมีประตูข้างบนเห็นไหม ห้องข้างบน
เฮ้ย เฮ้ย
เออฉันก็คิดเหมือนกันว่ามันสามารถขึ้นไปได้ไหมนะ
แต่เราฉันโดดขึ้นหลังคาไม่ได้นายขยับรถตรงนี้ได้ไหม
ได้ จัดไป
เบาๆ
เฮ้ย
เพื่อน
เบาๆนะเบาๆนะ
เราจะ Mission Impossible เหรอ
เออเผื่อ
ตรึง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 
มันมีอะไรข้างบนไง
เรายกถังในบ้านออกมาแล้วนายต่อตัวไม่ได้เหรอ
ฉันพยายามโดดละเออมันมีถังไหม
นี่
นี่เนี่ย
ไม่ต้องกังวลไป
จอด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 
เอาละ กระโดดจากรถเราเลย
จอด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 นิ่งๆจอดนิ่งๆดับรถดับรถดับรถ
ใส่เบรกมือใส่เบรกมือใส่เบรกมือ
เอ๊บ
เฮ้ย
เออ
โอ้โห
อะไร
ของเพียบ
โอ้โหเห็นไหมบอกแล้ว
ถามจริง
มีระเบิด3ลูก
เฮ้ยฉันเจอตุ๊กตาเค้กด้วยอะสล็อตนายเอาไหม
อุ้ย
เฮ้ยน้ำมันเครื่องก็มี
เฮ้ยเอาด้วยเอาไว้ติดหน้ารถจุ๊บใจติดหน้ารถ
เค
นี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแท้
เห็นไหม ฉันได้กลิ่นบอกแล้ว
อุ้ยพริกหยวกพริกหยวก
ขึ้นมา
พริกหยวกหมาล่า
อ้าม
ตะกิดระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยว
อร่อย
เฮ้ย
เราพกไปจัดการไอ้พวกนั้น
เรามีที่ระเบิดฆ่าซอมบี้
ถ้าเราเจออีกนะ
เฮ้ยเราระเบิดไปด้วยดีกว่าเราระเบิดไปติดในรถเยอะๆ
ถ้าเราเจออีก ตะกิดถ้าเราเจออีกเราไปวาฮาลาด้วย
ครับ
นี่ปฏิบัติการติดระเบิดไว้รอบรถ
กัน <laughs> ไปวาฮาลาด้วยกัน
ฮ่า
เฮ้ย
อย่ากดคลิกแค่อย่ากดคลิกซ้ายแค่อย่ากดคลิกซ้าย
ถ้าคลิกซ้ายก็ช่วยไปไกลๆรถ
เราจะไปวาฮาลาด้วยกัน
เฮ้ยโอเคอยู่
โอ้โห
ไปถือว่าพวกเรามาที่นี่เนี่ยมาขอความช่วยเหลือไม่สิมาปล้นเขาได้อย่างสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วใครจะไปรีดผ้าวะเนี่ยเอาเตารีดไปทำอะไรวะเนี่ย
ฉันเองเสื้อผ้าเรายับไง
จุ๊บแจงจะเปลี่ยนประตูก่อนแป๊บนึงให้จุ๊บแจงเปลี่ยนประตูก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ไวไวไว
เออคนละสี
อ้าว อ้าว
ถอยหลังได้ไหม
อึ๊บ อึ๊บ ได้
ติดอะไรติดอะไรติดอะไร
โอ้ยขนลุกขนลุก
จอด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 ขึ้น
โอเคโอเครอ
มาเดี๋ยวรถคว่ำ
จอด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 โอเค ไป
โอเคนะ
Let's go
อย่าชนนะอย่าชนนะข้างหน้าเออ
ไปต่อไปต่ออุ้ยมาถึงแค่แบบว่าบ้านหลังแรกที่เราก็ได้ของไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ผมว่าแต่รถเราหรูนะ
คนที่ที่นี่ให้การช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีนะ
ให้อะไรเราขโมยเขา
อ๋อเหรอ
เออ
เฮ้ยทำไมรถมันติดติดดับดับอ่ะทุกคนมีใครใส่น้ำมันผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ขอ
เอ๊ะน้ำ
ถ้าทำไม
ไม่รู้ไง
มันหมดยังอะน้ำหม้อน้ำอ่ะ
ยัง
เออ
หม้อน้ำยังพอใช้ได้อยู่แต่ว่าตอนนี้มืดแล้วก็รถมันดูเหมือนพังๆไงไม่รู้หรือว่า
เดี๋ยว จอดเช็คไหมจอดเปิดกระโปรงหน้าเช็คไหม
เออฉันขอเช็คระยะหน่อยนะมันดูแปลกๆ
หรือว่า ของเยอะไปหรือเปล่า ขนอะไรมา
เออของเยอะไปเปล่า
ไม่หรอก
ไอ้ไม่ ไอ้เช็คนี่เอาไว้ในรถได้ไหม
ทำไมอ่ะ
มันบังหม้อน้ำ
ก็นี่ไงเช็คระยะ
อ๋อโอเค
เอาเนี่ยไงบังหม้อน้ำเร็วเอาออก
โอเคอ่ะเช็ค
โอเค
พี่ไม้ฝากเช็คได้เลย
โอ้โหวาง
หม้อน้ำเหลือ2 ลิตรจาก 5 ลิตร
ข้างบนพี่ไม้แทบไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วอะ
เอาไปไกลๆเลยเตารีด
น้ำมีอยู่ข้างหลังรถ
โอเคมันก็มีอยู่นะ
แล้วก็น้ำมันเครื่องยนต์เหลือ 3.6 จาก 4 ลิตรก็เยอะอยู่นะ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ฉันว่าหนักไปหรือเปล่า
ฉันว่าน้ำหนักอะไหม เราขนของเยอะเกินไปเหรอเอางั้นเอาล้อสำรองออกมาก่อนไหมล่ะ
แก๊ส แก๊สเหลือ 7
แต่ว่าเพราะล้อเป็นอย่างนี้เปล่าเพื่อน
เตารีด เตารีดอะเอาทิ้งไว้ยัง
เออฉันขอเปลี่ยนล้อก่อนแล้วกันนะเผื่อว่าล้อมันแบบ ล้อมันใช้ไม่ได้อะ
โอ้ว่าแต่
ฉันคิดว่าเป็นที่เตารีด
เราตอนนี้ลงมาแล้ว
อย่าโทษเตารีดได้ปะ
บอกแล้วว่าอย่าเอามา
เตารีดไม่ผิดอะไรนะ
ไหนลอง
มาฉันจะลองขับดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะเพื่อน
มืดมากตอนนี้มองอะไรบ่เห็น
อ่ะ พี่ไมค์ขึ้นยังพี่กิตขึ้นยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
คนอื่นจะไม่ขึ้นละ
ยัง สักครู่ฮะ
รอจุ๊บแจงก่อน
โอเคไหมฉันเปิดไฟหน้ารถนะ
โอเค
อ่า
อึ๊บสตาร์ทเครื่อง โอ้ไปต่อ อุ้ยฉันว่ารถเราเหมือนใกล้จะเสียแล้วอะทุกคน
ขับแป๊บหนึ่งมั้ง
ไม่หรอกมั้งมันคงหนักอ่ะ
มันหนักอะไรอะพวกนายอะกินกันเยอะเกินไปนะเมื่อกี้อะฉันเห็นนะมีคนกินอาหารน่ะพี่โมกิน snack bar คนเดียวเลยอะไม่แบ่งใครอะ
หนักเช็คหรือเปล่า หนักเช็ค
แม่ไม่ได้กินข้าวสักอัน
แท่งมันเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
เล็กนิดเดียวจริงๆอะอมคนละ3-4 ทีก็อิ่มแล้วอร่อย
มา
อ๋อ
คิดว่าขับสักพักหนึ่งละมั้งเหมือนกับเมื่อกี้น้ำมันมีผสมน้ำนิดนึงไง
โอ้โหนี่เราต้องบูตเครื่องอีกนานแค่ไหนเนี่ยเกมก็สมจริงเกิน งั้นเอางี้ไหมทุกคนฉันว่านะพวกเราควรที่จะจอดพักก่อนรอจนกว่าพรุ่งนี้เช้าแล้วเราค่อยออกเดินทางดีกว่านะไม่งั้นเราจะเปลืองน้ำมันไปเรื่อยๆอ่ะ
ได้เลย
โอเคงั้นก็โอเค
อ่ะ ออกมานอนข้างนอกเลยแล้วเนี่ยฉันบอกให้เอาเตารีดฉันมาเนี่ยไม่เอาเตารีดฉันมา
ไม่ต้องเอามาดีแล้ว
<laughs>
โอ้ย จุดระเบิดซะเลย
ไอเช็คเนี่ยมงคลจัดเอาไป
จะระเบิดไปจุดไกลๆนะ
พี่เกดเอาระเบิดออกมาทำไม
ไม่รู้ผมก็วางไกลๆรถก่อนผมกลัว
นี่ไม่ถือว่าไกลนะนี่ห่างกันแค่คืบเดียวเองนะ
เอาวางไกลรถ
แต่ยังได้อยู่ฉันเชื่อว่ามันยังได้ จุ๊บแจงจะลองเดินไปข้างหน้าเหรอ
ใช่ฉันอยากรู้ว่าแถวนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า เออ
ไม้
มืดมากอะ
ลงดีๆไม้ไม้
ไม่มีเลย
ฮะฮะฮะไม่ได้ลงไหลไหลตัวไหล
ไม้ ไม้
โอ้บรรยากาศมันแบบว่าอึมครึมมากอะทุกคน
เออ
เดินไปทางไหนก็มีแต่ความมืดมนงั้นคืนนี้เรานอนที่นี่สักคืนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะ
โอเค
พร้อมไหมจ๊ะพร้อมไหมจ๊ะ
มาทิ้ง พร้อมป่ะ let's go
ไปต่อนะ
ไอ เช็คนี่มัน
อย่ารำคาญเช็คขอร้อง
<laughs>
ข้างหน้ามันอาจจะมีร้านขายของก็ได้เฮ้ย
เฮ้ยเร็วแล้วนี่
เฮ้ยใช้ได้แล้ว
เย
เฮ้ยโดดเดี๋ยว
้
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยว
อะไรอะไร
ขวานมันเฉาะฉันโอ้โหเจ็บ ใครเอาขวานมาวางบนหลังคา
ไม้ไม้ เออใครเอาขวานไว้บนหลังคา
โอ้ มันเฉาะ
เฮ้ยเอามาไว้หน้ารถเอามาไว้หน้ารถพี่ไม้เอาไว้
โยน
เดี๋ยว
หน้ารถ
ไม่
ขอแปะข้างหลัง
โยนโยนทิ้งไปเถอะถ้าเจอไอ้พวกนั้นเราก็ใช้ระเบิด
เฮ้ยไม่ได้ไม่
ไปไปไป
ฆ่ามัน
ได้ไม่ได้
ไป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 
ขวานมันเป็นสิ่งสำคัญ
โอเค
ผมเมื่อกี้ยืนอยู่ดีๆอยู่ๆเลือดลดงง
ดังโชะดังโชะเลย
ไป
วู้
อุ้ยตอนนี้รถกลับมาใช้ได้ปกติแล้วครับดีนะเนี่ยการเติมน้ำลงไปเนี่ยมันทำให้รถมันลื่นไหลกว่าน้ำมันอีกนะ
จริง
เมื่อกี้หม้อน้ำเราน่าจะมีปัญหาแหละ
งั้นนาย
ระวังหินระวังหิน
เราก็เลยขับได้แบบไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ โอ้ตามสายไฟไปก็น่าจะถึงเมืองหลวงนะเนี่ยทุกคน
โหแต่สายไฟไกลไกล
ยังไม่เห็นวี่แววเลยนะ
ได้อยู่มันเอ้ยเฮ้ยขวามือขวามือ
ขวามือมีบ้าน
อะไรเลอ
ใช่ไหมใช่ไหมนั่นบ้านปะบ้านปะ
เฮ้ย
ใช่
เหมือนเป็นเนินเพลิงอะไรที่อย่างหนึ่ง
เอาล่ะ
เฮ้ยดูลาดราวก่อนเราไปตามถนนเดี๋ยวเขารู้ตัว
มา
ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรหรือเปล่า
โหรถเสียงดังขนาดนี้ ไม่รู้เลยมั้ง
เฮ้ยแป๊บนะผมอยากลองยุทธวิธีหนึ่งอ่ะ
เออจอดไกลๆจอดไกลๆอะไรยังไง
อ่ะ
ให้ไม้ถือระเบิดเราขับรถใช่ไหมไม้ถือระเบิด แล้วแบบเราขับวนใช่ไหมพอถึงที่หมายปั๊บไม้จุดระเบิดแล้วก็เคลื่องออกไปแล้วเราก็
แล้วไงต่อ
ไม่หรอก
ขับหนีออกมา
ตอนแรกล้อมันตรง
เอาจริงนะฉันว่านะเทคนิคนั้นจะไม่
<laughs>
ได้อยู่ตรงนั้นคือพี่ไม้อาจจะระเบิดคามือนะ
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้รถโอ้โห
ใครทำไรเอาแล้วผมติดเลย
อะไรอ่ะ
รถกลิ้งเลยเมื่อกี้รถกลิ้งเลย
ติด ติดไอ้รูปนึงไง
แต่ ฉันขอเอาอาวุธไปด้วยนะเพราะฉันไม่แน่ใจ
โอเค
ๆไอ้เพื่อนล้อกลับมาแล้ว
ว่า จะยังไงเฮ้ย
ล้อกลับมาแล้ว
ดีแล้วล่ะ
แจมีใครปะ
ไม่มีนะพี่ข้างหน้าเนี่ยแต่มันยังไม่ได้เปิดประตูดิไม่รู้ว่าข้างในเป็นไง
เฮ้ย
เออ
ฉันมาพร้อมขวานครับ
สล็อต
จะเปิดให้จะเปิดให้มา
เอ้ยเดี๋ยวนี้ ไม้กับตะกิดแล้วก็ผมเราจะเป็นหน่วย
ทำไม
เฮ้ยมีคน
ระเบิด
เฮ้ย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 
มีคน
เดี๋ยวเรานับ
เน่
พร้อมนะพร้อมนะ
เพื่อนเดี๋ยวก่อน
ว่า
อะไร
ขอให้ฉันได้โชว์ฝีมือแต่ฉันขอกลับขวานแป๊บ
ไง
อ่ะเชิญ เชิญได้เลย
นึงนะฉัน
ลำบากด้วยนะทำลำบากจัง
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้ แป๊บเดียวนี่
จะเปิดแล้วนะ
ขอให้ฉันได้โชว์ฝีมือนิดนึง
อ่า
พร้อมนะ
เปิด
วู้
โอ้ยพูดยังไงเลย
นี่อย่า
ทิ้งระเบิดไปแล้ว
พี่โบ
โอ้ย
อุ้ย
ไม่โดน
<laughs>
ไม่ใช่ตาพี่ฉันละนี่ฉันจามขวาน
ด้วยมั้ง
อืม
เฮ้ยมันไม่ตาย
จ้วงจ้วง
เฮ้ยทำไมมันไม่ตายอะ
เอส
ไม่โดน
เอส เฮ้ยนายแกทำ
มันไม่โดน
ไม่
อะไรพี่ชาย
เลย
จัดการมัน
ฉันนะฮะ แกกล้าได้ยังไงแกทำฟันเขาหลอไปหมดเลยเฮ้ยพี่กินระเบิดตัวนี้ด้วยไอตัวนี้มันไม่ได้เลย
โอเค
เอามัน
ลุย
จุ๊บแจ๊ก
โอ้
โอเค เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะกระป๋องสีเหรอ
โอ๊ยตัวเนี้ยไม่ตาย
กระป๋องสเปรย์
ถ้ามันยังไม่ตายแล้วก็ฉันมีไม้เด็ด นี่เลยจุ๊บแจง
เด็ดมากไหม
นี่ กรวยจราจรแหลมทิ่มตูดเอส
เฮ้ย
ที่จัดการมัน
เอส เอสอ้าวนั่นจัดการมันยังไงให้ตัวเองตายอ่ะ
สล็อต นายทำอะไรมันไม่ได้หรอกนี่ฉันจะพ่นใส่ตามันดูนี่
เอส เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ชี
เพื่อ
โอ้
อ๋อ
เหมือนพ่อใส่ตาตัวเองพี่โมเลือดนายแดงมากเลย
นั่นดิ
โหพวกนายดูนี่ดูถังนี้
นี่ถังอะไรจ๊ะ
มันมีหลายอย่าง
อุ้ยมีแก๊สมีน้ำแล้วก็มีน้ำมัน
ทำไม ทำไมหลบไปทำไมหลบไป ทำไมวิ่งมาหาผมวิ่งมาหาผม
มาเราไปด้วยกันว้าว
ทุกความเมืองหวาง อันไกลโพ้
โอ้เราไปโคตรไกล
น
ฉันจะติดไฟหน้ารถเพิ่ม
ฉันขอไว้อะไรให้กับพวกนายด้วยกระเทียมเงียบ หูยพี่ไม้
อะไรเลย
นี่แหละสิ่งที่นายต้องการ
อะไรอะ
เก้าอี้ใหม่
โอ้โห
กีบีดีบ๊อบบ๊อบ
เตัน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 เตั
มันนั่งได้ไหม
นเตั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 นจุ๊บแจงดูนี่เก้าอี้ใหม่ของพี่ไม้เก้าอี้ประจำตำแหน่ง
สกิบิดี้เหรอ
ใช่
พวกนายจะบอกว่าไอ้หลังนี้ไม่ได้มีอะไรที่มีค่าเลยอะ ไอ้ถังเนี่ยมันมีแก๊สมันมีน้ำมันอยู่1
มีดิ
ลิตรน้ำมันเครื่องอีก0.6แล้วก็น้ำอีก2 ลิตรอยู่ด้วยกันอะ
ครับผม
ปวดหัวเลย
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวนะฉันขอเข้าไปตรวจดูแป๊บนึง อุ้ยใครบอกว่ามันไม่มีค่านี่มีของเต็มเลยนะเนี่ยฉันว่าอันนี้เอาไปแต่งรถได้นะ
โอเค อ่ะ อย่างน้อยก็มีไฟไง
มันเป็นหนามมันเป็นฟันเฟืองเนี่ยพวกนายเคยดูแมดแมดหรือเปล่านี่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 
เออเรากำลังอยู่ในโลกแมดแม็ก
นี่ มันคมมันคมแล้วต้องไปติดไว้ข้างหน้ากระจังรถเลย
อ่ะอันนี้เหลือน้ำไงวะ
เวลาแบบ มีอุปสรรคอะไรมันจะได้แบบว่าข่วนไปให้หมด ด้านหน้านี่ครับติดครับ เฮ้ย
เราเปิดฝากระโปรงเช็ครถก่อนไหม
โอ้
แป๊บนึงนะ
เหลือน้ำป่ะเหลือน้ำป่ะ
น้ำเหลือ3จาก5ลิตรส่วนน้ำมันเครื่องเนี่ยเหลือ2.7จาก4
อ่ะผมเติมน้ำมาเติม
เกินครึ่งอยู่
แล้วนั่นพี่ไม้นายเอาสังกะสีมาทำอะไรหรอ
<laughs>
นี่
ป่ะ
ฉันมีที่นั่งประจำตำแหน่งให้นายด้วยนะพี่ไม้
เติมไม่ได้
เติมไม่ได้เหรอ
โอ้โห
กิบิดิ
มันจะเกะกะบัว
มันหมด
ไม่หรอก
โอ้สุดๆไปเลย
ไม่เหลือ นี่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  นี
เราไม่ไปต่อเหร่อ
ที่นั่ง พี่ไม้ลองขึ้นไปนั่งดิที่นั่งประจำตำแหน่ง
เฮ้ย กระป๋องสีนี่มัน
เฮ้ยพ่นสีรถใหม่ได้ปะ
ลองพ่นดิลองพ่นดิ
มันม่วงป่ะเนี่ยเฮ้ยมันม่วงจริงว่ะ
มันพ่นเพื่อ เออมันม่วงขึ้นจริงนะเนี่ย มันเหมือนตรงรอยที่เป็นสังกะสีมันมีความม่วงขึ้นอะ โอ้
โอ
สีเปลี่ยนสีเปลี่ยน
้
นายคิดไปเอง
เออคิดไปเอง
เอาเหรอ
ตาบอดสีนะเนี่ยตาบอดสีป่ะเนี่ย
ไม่มันเป็นเหมือนแบบเป็นเงาไงแสงและเงาแสงและเงา
อ๋อ
โอเคงั้นเราไปต่อนะพี่ไม้นายลองขึ้นไปนั่งตรงสกีบิดีดิ
นั่งยังไง เดี๋ยวขอทิ้งก่อนทิ้งกระป๋องสี
มาขึ้นรถ
จริงว่าฉันเริ่มกังวลใจว่ารถเราจะพังเพราะว่าน้ำหนักเกินหรือว่ารถเราจะพังเพราะว่าอะไร
พังมาส้วมไหนอะไรไม่ต้องห่วงเลย
<laughs> อะไรอ่ะฉันอุตส่าห์แต่ของจำเป็นทั้งนั้น
เอาวะ
โอเค
เฮ้ย
สตาร์ทแต่ละทีมีลุ้นน่ะ
โอ้ยไปต่อนะ พี่ไม้
ฮะ
ฉันขอบอกอย่างหนึ่งนะทิ้งส้วมให้หน่อยดิ น้ำหนักเกิน
โอเค อยู่เฉยก่อนอยู่เฉยก่อน
เฮ้บ อะไร
โอเคไปละ ทิ้งละ
อ่ะจริงด้วยพอน้ำหนักเกินแล้วไปไม่เป็นเลย
แน่เห็นป่ะ
นายอะเลิกเอา
โอ้แสดงว่า
หินตรงกลาง
ของไร้สาระขึ้นมาสักทีได้ไหมอะ
เออ
เอามาแต่ละอย่างเตารีดอย่างเงี้ยส้วมเนี่ยเอามาเพื่อ
อ้าว
ชอบเหลือเกิน
ก็เราจำเป็นไงเนี่ยดูดิพวกนายเสื้อยับขนาดไหนอะดูพี่กิตดิหน้าก็ยับ
โอ้
ช่างมันเถอะ
ยับยันหน้าเลยนะ
ยิ้มเยอะเกินเนี่ยหน้ายับเลยเฮ้ยข้างหน้ามีบ้านอีก
อู้
เฮ้ย
บ้านใหญ่
เฮ้ย
โอ้เฮ้ย
ด้วย
เฮ้ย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 
อันนี้บ้าน หลังใหญ่ปะดิหลัง
ถี่อะไรขนาดนั้นน่ะ
หลังใหญ่เหมือนหลังแรกเลย
ฉันว่าบ้านหลังนั้นต้องมีแบบเอ้ยอีกตรงข้ามก็มีบ้าน เห็นเปล่าเห็นเปล่า
อ้าวโอ้ดีเลยดีงี้
โอ้
โอ้โห
ระเบิดเหลือเปล่า ระเบิดเหลือเปล่า
ผมว่าบ้านหลังเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเห็นอะไรแบบมันลอยๆออกมาตรงหน้าต่างไม่รู้ว่าเพื่อน
เฮ้ยมีคน ระเบิดเหลือลูกหนึ่ง
ไปดูไหม นายขับรถเป็น
โอเค
อุ๊ยเอา ไปไหนอะ
ใคร
อ้าว
อ่ะใครทำรถคว่ำอีกแล้
ผมอยู่ในรถอยู่เลยอ่ะ
ว
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้
พี่แป้งก็อยู่ในรถนายจะรีบลงไปทำไม
มา
ช่วยดันหน่อย
ลองกด
ดันอยู่
ดันอยู่
เร็วๆช่วยกันดันหน่อยเอ้ยเหมือนจะมีสิทธิ์เหมือนจะมีสิทธิ์
เลี้ยวได้ไหมเลี้ยวได้ไหม
นายต้องเลี้ยวซ้ายเปล่า
จะพยายามเดี๋ยวอยู่
อ่ะหมดใช่ไหมน่ะ
เอ้า
เอาหนักก็หนักกว่าเดิม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
<laughs> หนักกว่าเดิม
บอกว่าฉันรู้แล้วว่าทำไมมันถึงไอ้นี่เมื่อกี้พี่โม่อะรถยังไม่ได้จอดสนิทพี่โม่โดดลง
แค่เนี้ย
เออ
เอ้าแต่ผมก็เห็นไม้ลงมาเหมือนกันนะ
<laughs>
ชีวิตเราจบเหตุแล้วเพื่อนเราคงต้องตายอยู่ที่เนี่ยแหละ
สภาพ ตอนนี้สภาพของเราย่ำแย่มากไม่เป็นไรเราไปดูก่อนว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราคงต้องเดิน อะไรเลย
กระโดดตรงท้ายรถกระโดดตรงท้ายรถทุกคนไปลุมกระโดดตรงท้ายรถ
ดัน
ได้จริงเหรอ
ได้เมื่อกี้กระโดด
นายอยากลองเสี่ยงอะไรไหมล่ะมันมีระเบิดอยู่ลูกนึง
ผมดันรถอยู่
ไม่เอา
<laughs>
เฮ้ยแต่มันก็น่าสนนะ พวกนายคิดว่าไงระเบิดลูกนั้น
เอาปะล่ะ
ฉันงัดรถอยู่
มันจะเป็นการจบชีวิตเราแบบสวยหรู
เฮ้ยไอ้ ทุกคนเอาหัวเข้าไปแล้วกระโดดหัวเข้าไปแล้วกระโดดรัวๆ
งงนะ ไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้น
เฮ้ยมันมีคนออกมาจากบ้านเพื่อมาดูเราด้วยดูนายดูดิ
พี่ไม้ เฮ้ยดูไอ้พวกโง่พวกนั้นเนี่ยมันทำอะไรน่ะพี่โมฉันว่านายต้องใช้ระเบิดกับรถคันนี้ก่อน
เออ
อ๋อเหรอ
ใช่ฉันว่าได้
จุดตรงไหน
ฉันว่ามันทำให้รถปลิวได้
จุดตรงไหน
จุดตรงนั้นเลย
ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยงัดก่อนเปล่า
ตรงนั้นแหละจุดยุทธศาสตร์เลย
งัดไงวะ
งัดก่อนเปล่า งัดรถก่อนเปล่า
กด F ที่ท้ายรถ จึ๊บ
อ่ะ
อ่าเอานะ
เอาล่ะ
แปะแปะ
ไปด้วยกัน
โอเค
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ไปด้วยกัน
ทุกคนไม่ต้องไปกับมันดิทุกคนจะไปได้
พันเอ้ย
<laughs>
ล้อกระจายล้อกระจาย
ล้อไป
รถพังหมดเลย
<laughs>
แล้วล้อไปนู่นเลยอะไกลไปกิโลเลยอะล้ออะวิ่งไปนู่น
โอ้ย
เราไม่เหลืออะไรแล้ว ทุกคน
ว่า
ฉันจะบอกว่า
อะไรอ่ะ
เกมนี้นอกจากว่าเราจะสามารถหาของมาได้แล้วใช่ปะเรายังสามารถเป็นแม่นาค
อ่า
simulator ได้ด้วยโอ้โหมือฉันยาวมากในการจับประตูอะ
อืมใช
โอ้โห
ใช่
่
เอาล่ะหลังจากที่รถของพวกเรานะคะคว่ำไปนะเราก็ได้กลับมาอีกครั้ง
เฮ้ย
ถอยออกไป
หนึ่ง ดูเหมือนว่า
ถอยออกไป
ทุกๆอย่างเนี่ยในเกมนะคะจะคล้ายๆเดิมหมดเลยก็มีแค่พวกเรานะคะจะต้องแบบไปหาขยะหาน้ำมันหาอะไรอย่างเงี้ยมาซ่อมนะเป็นเกมที่สนุกดีนะทุกคนลองมาเล่นกันได้นะคะเป็นเกมที่แบบมีคนเล่นเยอะมากๆด้วยตอนนี้ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของการเก็บขยะมาทำรถค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่าวุ่นวายมากนะแล้วก็รถเนี่ยบางทีก็ติดบั๊กพลิกคว่ำกันไปจนพวกเราต้องมาเล่นใหม่หลายครั้งมากๆเลยนะคะแต่เกมเนี่ยก็คือสร้างสรรค์ดีเพราะว่าให้พวกเราเนี่ยไปหาขยะหาอะไรมาตกแต่งรถและที่สำคัญนะยังมีพวกคนป่ากลางทะเลทรายอีกที่พวกเราเนี่ยจะต้องระวังตัวด้วยก็ใครที่ชอบเกมนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
คนเดือด
ขอสัก
กด Subscribe
ถูกต้องให้พวกเราด้วยนะคะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
โอ้ย
บ๊ายบายเผาเลยแล้วกัน
บ๊ายบาย
ยฮ่าฮ่า เฮ้ยทุกคนนี่อะไรอ่ะ
เอากระโปรงรถออกมาอ่ะ
พริก
กินได้ไหม
โอ้ยจริงๆของมันก็เหมือนเดิมเนาะฉันคิดว่าถ้ามันมีอาวุธเยอะกว่านี้น่าจะดีกว่านี้อ่ะ
ใช่
เฮ้ยเพื่อนพาเราขับกลับไปได้ไหมเราอยากเติมน้ำมันดีเซลเข้ารถตู้
เอาดี มา ก่อนจะจากกันเดี๋ยวฉันพาไปปั๊มน้ำมันดีกว่าแถวนี้มีปั๊มน้ำมันด้วยเพื่อน
โอเค
แล้ว
เปิดตู้ก่อน
นั่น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 
<laughs>
เอาพี่กิจขึ้นมายัง
ยัง
ยังไม่ขึ้นเหรอ
ยังไม่ขึ้นเลย
ขึ้นมาดิเร็วๆ
นายอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆดิโอเค
โอเค ขึ้นมายัง
ไป ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ปิดประตูด้วย มัน ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยมันจะช่วยเติมพวกแบบว่าน้ำมันเข้าถังได้หรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไปหาตามบ้านต่างๆแล้วมันคงลำบากแย่เลยเนาะ
ใช
ได้
่
ขโมยปั๊มน้ำมัน
เน่ๆจะเจอปั๊มน้ำมันแล้ว แล้วก็ ชนไปเล
โอ้โห พังไหม
ย
เออบวกมัน
บวกเลยบวกเลยทุกคนบวกบวกบวก
น้องนะ
ฆ่ามันระเบิดพี่ไหมจัดระเบิด
อยู่ไหนระเบิดอยู่ไหน
นี่ครับระเบิดครับจัดไปครับ
จัดไป
ปั๊บ
ไปสู่
ลาก่อ
วาละ
น
โอ้โห
เอารถพังเลย
เอื้อ
ไม่นะ
เฮ้ยแต่อย่างน้อยเรายังเติมน้ำมันได้นะทุกคน
โอเค
รถพัง
ไม่เหลืออะไรแล้ว
เรียกระเบิด
ใครเติมได้บ้างเติมได้บ้างเดี๋ยวลองเติมดิ ใครมีถังน้ำมันบ้างถังน้ำมันมาลองเติมหน่อย
มันกระเด็นไป
ไม่
ไม่มี
แล้ว
ต้อง
กระเด็นไป
อ่ะ
เติมแล้วฉันจะเอาเลือดหัวแกเนี่ยแหละมาเติมน้ำมันอ้า
แล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่เหลืออะไรแล้ว